สวัสดีครับ เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักแหนบครอบกันครับแหนบครอบหรือว่าแหนบงอสองข้างนะครับ ครอบแหนบหูเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็คือแหนบหูของเรานะครับที่ติดรถมาจะเป็นแบบนี้ลักษณะ แหนบหูนะครับ ปกติที่เราเสริมแหนบกันทั่วๆไปเราจะเสริมแหนบสองงอแบบนี้นะฮะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นแหนบสองงอนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นแหนบติดรถ อยู่ด้านบนหรือว่าแหนบหูของเรานั่นเองนะฮะแต่ว่าบางครั้งปัญหาเรื่องแหนบหูขาดเนี่ยนะครับ มักจะเกิดปัญหาอยู่เรื่อยเลยเพราะว่าเวลาแหนบหูขาดแล้วนั้น หูแหนบของเรานั้นก็จะหลุดออกจาก แหนบสองงอด้านล่างนะครับ ตอนนี้เขาก็มีทางแก้มาให้เราแล้วครับ คือการใช้แหนบ หูสองข้างเลยนี่เป็นแหนบครอบ แหนบหูเข้าไปอีกรอบนึงนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ แก้ปัญหาเรื่อง หูแหนบขาด หรือว่าหูแหนบขาดแล้วไปต่อไม่ได้จะต้องถ่ายงานอย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่า แหนบหูเราขาดไปนะฮะ มันก็อาจจะหลุดจากเบ้าตัวนี้เลย แหนบสองงอนั้นไม่สามารถที่จะรั้งไว้ได้เพราะว่าเขางออยู่นิดเดียวเอง แต่ถ้าเป็นแหนบครอบแบบชนิดนี้นะฮะ เราก็จะใส่ไปแบบนี้เลยนะครับเอาแหนบ สองงอตัวนี้สวมเข้าไปในแหนบหูก็คือพูดง่ายๆว่ากลายเป็นแหนบหูแบบสองชั้นไปเลยเห็นไหมครับ ถ้าแหนบหูเราขาดนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้นะเพราะว่า แหนบครอบตัวนี้เขาสามารถที่จะรั้งนะครับรั้งตัว แหนบของเรานั้นให้อยู่ลักษณะเหมือนเดิมได้นะฮะ ก็เหมือนการทำงาน2เวอร์ชันเลย มีความแข็งแรงนะครับของเขาหนาถึง10มิลเลยนะฮะ ชิ้นนี้ก็หนาประมาณ8มิล นะครับเป็นแหนบหูธรรมดาติดรถของเราชิ้นนี้จะหนาถึง10มิลเขาออกแบบมาเพื่อช่วยนะครับป้องกัน เผื่อหูแหนบขาดแล้วไปต่อไม่ได้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ใส่แหนบครอบแบบนี้ ไปต่อได้แน่นอน เพราะว่าถ้าแหนบหูเราขาดนั้นก็ยังเหลือแหนบครอบอีกหนึ่งตัวนะฮะทำงานแบบ2เวอร์ชันเลยนี่ฮะถ้าเป็นแหนบ สองงอแบบนี้บางทีแหนบหูขาดแล้วไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันหลุดออกมาจากเบ้าเลยก็มีนะครับถ้าเป็นตรงเตงด้านหลังก็บางทีตรงเตงถีบหลุดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เราก็จะนำมาใส่แบบนี้ครับ จะให้เพื่อนๆดูนะ นี่ฮะก็เอาชิ้นนี้มาแล้วก็ยกสวมลงไปเลยแบบนี้นะครับ ให้ดู นี่ครับ ยกใส่ข้างบน นี่ครับเราก็จะใส่ไปแบบนี้เลยนี่ครับ มันก็จะเป็น แหนบหูสองชั้นไปเลย เห็นไหมฮะ เขาก็ทำมาในลักษณะที่โค้ง ได้สัดได้ส่วนอย่างดีเห็นไหมครับ นี่พูดได้ง่ายว่าถ้าแหนบหูเราขาดนะเราไปต่อได้นะครับ มันไม่มีทางหลุดนะฮะแล้วก็มีความแข็งแรงด้วยจับหงายให้หน่อย มีความแข็งแรงด้วยนะครับ ให้ดูครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะวิธีใส่ก็ง่ายครับนะครับ มันก็จะกลายเป็นแหนบหู สองตัวกันไปเลยนี่ ปัญหาเรื่องแหนบหูขาดนั้นก็จะหมดไป นะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าใส่ไปแล้วแหนบหูจะไม่ขาดนะครับหรือว่าใส่ไปแล้วมันจะช่วยป้องกันแต่คือที่เขาออกแบบมาให้มันเป็นแหนบหูสองชั้นอย่างเงี้ยนะครับก็คือเขาต้องการให้บางครั้ง รถเพื่อนๆไปบรรทุกหนักๆเนี่ยนะครับนะฮะแหนบหูอาจจะมีโอกาสขาดได้ดังนั้นถ้ามันขาดแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นแหนบสองงออย่างนี้ที่เราใส่ซ้อนไปตามปกติที่ใส่กันทั่วๆไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันลังไม่อยู่นะครับมันลังไอ้พวกหูแหนบของเราไม่อยู่หรือตรงเต็งหลังเราไม่อยู่บางทีมันหลุดแล้วมันก็ดีดออกมาเลยนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นไปติดกับคัสซี เราก็ต้องถ่ายงานบ้างมีปัญหาเรื่องถ่ายงาน มีปัญหาเรื่องจะต้องหารถมา สับเปลี่ยนถ่ายของอะไรอย่างเงี้ยนะวุ่นวายนะครับตัวนี้เขาก็จะตอบโจทย์มากกว่า ก็คือการที่ทำแหนบครอบมาให้มันเป็นแหนบหูสองชั้นแบบนี้นะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะแข็งแรงด้วยแล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยด้วยนะครับ คือแหนบหูเนี่ยถ้าขาดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าถ้าขาดด้านหลังเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดขาดด้านหน้าขึ้นมาอย่างเช่นอ่ะตัวเนี้ยแหนบหูจะเป็นแหนบหูด้านหน้านะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ของ Isuzu นะครับ All New D-Max ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าแหนบหูตัวนี้ข้างหน้าขาด ถ้าปกติเราใส่แหนบสองงอแบบนี้นะครับ บางครั้งมันลังไว้ไม่อยู่มันอาจจะ ดันเพลาเราถอยหลังหรือว่าดันตำแหน่งแหนบของเราเนี่ยถอยหลังนะครับ แต่ถ้าเราใส่แหนบครอบแบบนี้ ถึงหูแหนบเราขาด ตัวที่สองฮะแหนบครอบตัวนี้เขาก็จะยังลังไว้อยู่นะครับเพราะน็อตมันลอยอยู่ตรงนี้ นะมันก็ยังติดอยู่นะครับของเดิมก็ยังติดอยู่พูดง่ายๆว่าถ้าเวลาแหนบหูขาดปุ๊บเราไม่ต้องถ่ายงานเราสามารถไปต่อได้นะครับนะวิ่งไปต่อได้ตามปกติเลยเพราะว่าแหนบครอบของเรานั้นมันยัง ช่วยลังไว้ได้อีกนะฮะเห็นไหมครับ กลายเป็นแหนบหูสองชั้น หลังจากที่เราไปส่งงานเสร็จแล้วเราก็เข้าไปเปลี่ยนนะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับถามว่าแหนบหูทำไมมันถึงขาดบางครั้งนะครับด้วยอายุ การใช้งานของเขามันเก่าแล้วก็มันนานเนี่ยบางครั้งมันก็ขาดได้นะครับ หรือว่าบางครั้งเราไปเซ็ตรถโดยที่เราเสริมแหนบมาแล้วมันกดนะฮะมันตรงช่วงที่เราตัดแหนบไล่ระดับไม่ดีแล้วมันกดแหนบบางทีแหนบที่เราเซตมาบางทีมันถูกกดปลายเยอะนะครับ สันแหนบด้านล่างมันอาจจะไปกดส่วนใหญ่ที่มันจะหักก็คือจะหักช่วงนี้ ดังนั้นถ้าเราใส่แหนบครอบแบบนี้หมดปัญหาเลยครับ วันนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักแหนบครอบกันหรือว่าแหนบสองงอหัวท้ายเลยเห็นไหมฮะลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ ยังไงก็ไม่มีทางหลุดออกมานะครับเราไปต่อได้นะครับ หนาด้วยนะครับชิ้นนี้นะครับเขาจะหนาถึง10 มิล ชิ้นนี้จะหนาประมาณ8นะครับ มีสำหรับ Revo ของ Toyota Revo ก็มี Toyota Revo Vigo นี่เป็น All New นะครับ All New Isuzu D-Max เราก็หาซื้อมาไว้ติดอู่ไว้เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะ เอาไปใช้งานก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับ แหนบ ครอบนี่นะฮะผมขายแผ่นละประมาณ 1,500 บาทนะครับ ขายประมาณ 1,500 บาท ส่งให้ครับนะฮะส่งให้แต่ว่าเพื่อนๆต้องออกค่าขนส่งเองนะ ผมส่งให้ครับ 1,500 บาทไม่แพงครับ มีบางที่ขายแพงกว่าผมเยอะนะครับ ลองสาวตลาดดูได้นะครับ 1,500 บาทเอาไปใช้กันเหนียวๆส่งให้ด้วยครับนะฮะแต่ว่าเพื่อนๆก็ ต้องจ่ายค่าขนส่งเองนะครับค่าขนส่งก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับน่าจะอยู่ประมาณ2แผ่นก็100 เดียวนะฮะน่าจะประมาณนั้นนะครับ มันจะมีประโยชน์มากๆนะฮะ ช่วยป้องกัน เผื่อหูแหนบเราขาดเราไปต่อไม่ได้การถ่ายงานนะครับ แพง <laughs> เสียเวลาแล้วก็ต้องบอกว่าการถ่ายงานนั้น บางครั้งเราต้องจ่ายเยอะมากกว่า ซื้อแหนบหูอย่างนี้2ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ มีไว้ก็ดีปลอดภัยนะครับนะฮะใช้กันดีๆใช้กันเหนียวๆรถบรรทุกของพวกเราเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วครับนะฮะเราหาซื้อติดไว้ได้ก็ดีนะครับอู่ปาริชาตเพลาลอยของเราก็มีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจที่อยากจะได้แหนบครอบก็ คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้หรือว่าทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้นะครับหรือว่าโทรมาก็ได้ครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของรถบรรทุกของพวกเรานะครับก็ใช้ได้ก็ดีนะครับแหนบ2ชั้นอย่างนี้ สวยงามแจ๋วเลย